กัลยาณมิตรลินดานะครับ ยิ้มพระพร้อมด้วยทีมงานร้านสปาสมุยครับ ร้านนวดประจำเมือง winschoten จังหวัดโครนิงเงิน ได้นิมนต์คณะสงฆ์จากวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์เป็นเนื้อนาบุญในโอกาสเปิดร้านใหม่ ด้วยการถวายภัตตาหารเพลนะครับ และถวายปัจจัยปิดกองกฐิน เมื่อคณะสงฆ์นะครับ ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พรเป็นภาษาไทย และภาษาดัชด้วยนะครับ ซึ่งเป็นภาษาของทางท้องถิ่นที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ จากนั้นนะครับ ท่านประธานสงฆ์ก็มอบของที่ระลึกนะครับ ให้แก่ทุกท่าน และชาวท้องถิ่นที่มาร่วมบุญด้วย สำหรับงานบุญในครั้งนี้นะครับ มีสำนักข่าว Dagblad Noorden นะครับ ซึ่งก็เป็นสื่อหนังสือพิมพ์ สื่อออนไลน์ประจำภาคเหนือของทางเนเธอร์แลนด์ ก็ให้ความสนใจนะครับ มาสัมภาษณ์พระอาจารย์ซันเดอร์ เขมธัมโม ถึงความหมายการสวดมนต์ให้พร ว่าเมื่อเราทำกรรมดีย่อมส่งผลดี อีกทั้งการนวดแบบแผนไทยโบราณมีความเชื่อมโยงกับการฝึกสมาธิแบบพุทธ คือวิชาการนวดไทยนะครับ ช่วยบำบัดร่างกายให้แข็งแรง ส่วนสมาธินั้นก็เป็นวิชาบำบัดจิตใจให้เข้มแข็ง ซึ่งทั้งสองวิชานี้นะครับ ก็เป็นความรู้ลึกซึ้งที่สืบทอดกันมาด้วยความเคารพ นอกจากนี้สื่อยังมีการสัมภาษณ์กัลยาณมิตรลินดายิ้มพระด้วยนะครับ เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีไทย ที่มีการอาราธนาหรือว่านิมนต์คณะสงฆ์มาเป็นเนื้อนาบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่จะมีการเปิดร้านอย่างเป็นทางการ หลังจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะครับ ขออภัยครับที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ก็มีการผ่อนปรนมากยิ่งขึ้นนะครับ มีการผ่อนคลายมาตรการมากขึ้น ประชาชนก็ใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุขมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตาม ภาพข่าว อ๋อ ภาพข่าวนะครับ ซึ่งก็เราได้เห็นลิงก์แล้วนะครับ ได้เห็นภาพที่เป็นการลงสื่อนะครับของทางเนเธอร์แลนด์แล้วนะครับ นี่ก็คือสื่อ Dagblad นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นภาษาดัชแน่ๆเลยครับ รณกรพยายามจะอ่านนะครับ สำหรับท่านใดมีความรู้ภาษาดัชนะครับ ก็สามารถ แปลได้เลยนะครับ พิมพ์เข้ามาในห้องแชทก็ได้นะครับ หรือว่าทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางได้เลยครับ อนุโมทนาบุญนะครับ กับกัลยาณมิตรลินดายิ้มพระด้วยนะครับ สาธุครับ